คุณเคยไหมคะ เจอกับคนที่โกรธทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้า มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะคะ ที่เขาโกรธพ่อ โกรธแม่ โกรธทุกสิ่งรอบตัวเขาไม่เคยยิ้มเลย จนวันหนึ่งเขานั่งเฉยๆ แล้วหายใจแบบ Kriya Yoga เขาไม่เชื่อหรอกว่ามันจะได้ผล สามวันผ่านไป เขาน้ำตาไหล เพราะเขาได้ยินตัวตนที่กำลังเจ็บปวดของเขา และนั่นแหละค่ะ เมื่อจิตที่นิ่งก็คือประตูสู่การเยียวยา Kriya Yoga ไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอก แต่มันทำให้เด็กคนนั้นยอมวางเกราะ แล้วก็เริ่มยิ้มได้อีกครั้ง และพื้นที่ตรงนี้ที่ Rhythm of Wealth Studio คือพื้นที่ที่ปลอดภัย ฮีลกายและฮีลใจสำหรับทุกคนค่ะ